สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อกันที่เนื้อหาถัดไปคือเรื่องของประพจน์ เขาบอกว่ากำหนดให้ P Q R S T U V ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยแทนเป็นสัญลักษณ์แทนประพจน์ต่างๆ แล้วก็ให้ตัว T ใหญ่ แทนค่าความจริงของประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง และตัว F ใหญ่เนี่ยแทนค่าความจริงของประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็น เป็นเท็จโอเคไหม T เป็นจริง F เป็นเท็จก็คือ true กับ false แค่นั้นเองโอเคไหมครับ และเขาบอกต่อว่าเมื่อนำประพจน์มาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมเห็นปะเมื่อนำประพจน์มาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมจะเรียกประพจน์ใหม่ว่าประพจน์เชิงประกอบ เพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าประพจน์เนี่ยมันก็คือประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธที่สามารถหาค่าความจริงได้โอเคไหมเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งไม่จริงก็เท็จ ซึ่งเวลาที่เราพูดหรือเวลาที่เราพูดประโยคยาวๆ เราก็จะต้องคำพูดปกติเราก็จะต้องมีตัวเชื่อมประโยคถูกไหม ในในทางคณิตศาสตร์เนี่ยประโยคพวกนั้นเนี่ยก็จะมีคำเชื่อมด้วยกันเห็นปะเราสามารถเอาประพจน์เนี่ยสัญลักษณ์แทนประพจน์ตรงเนี้ย พี คิว อาร์ เนี่ยมาเชื่อมด้วยได้เหมือนกันโอเคไหมซึ่ง ตัวเชื่อมพวกนี้เนี่ยเมื่อเชื่อมกับประพจน์แล้วเราจะได้เป็นประพจน์เชิงประกอบ ทีนี้เราลองมาดูสัญลักษณ์แทนตัวเชื่อมของประพจน์บ้าง สัญลักษณ์แทนตัวเชื่อมของประพจน์มีอะไรบ้าง อันดับแรกและ นี่ แทนตัวเชื่อมและตัว V คว่ำแทนตัวเชื่อมและมีดีนะ ถัดมาตัว V หงายแทนตัวเชื่อมหรือ ถัดมาหัวลูกศรชี้ไปทางขวาแทนตัวเชื่อมถ้าจุดๆๆแล้วจะจุดๆๆเห็นไหมถ้าจุดๆๆแล้วจุดๆๆถ้าเกิดสิ่งนี้มันก็จะเกิดสิ่งนี้แล้วมันจะเกิดสิ่งนี้ต่ออารมณ์ประมาณนั้น ถัดมา ลูกศรชี้ไปทั้งสองด้านซ้ายขวาแทนตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อ อะไรสักอย่างก็ต่อเมื่ออะไรสักอย่าง เห็นไหมและสุดท้าย สัญลักษณ์ตัวหนอนแบบนี้แทนนิเสธก็คือประโยคที่มีค่าความจริงตรงข้ามกัน ประพจน์ที่มีคำให้ประพจน์นั้นมีค่าความจริง สลับกัน จากเดิมเป็นจริงใส่นิเสธเข้าไปก็จะเป็นเท็จทันที ทีนี้เรามาลองดูกันดีกว่า เห็นไหมนิเสธของประพจน์ก็คือตัวนี้เอง เห็นปะตัวสุดท้ายเมื่อกี้ที่ให้ดู นี่คือนิเสธของประพจน์ นิเสธของประพจน์ ถ้าเขาบอกว่าให้กำหนดให้ p เนี่ยแทนประพจน์ นิเสธของประพจน์ p เนี่ยจะเขียนแทนด้วยนิเสธ p ลักษณะการเขียนคือแบบนี้ ซึ่ง p และนิเสธ p เนี่ยจะมีค่าความจริงที่ตรงข้ามกัน หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้า p มีค่าความจริงเป็นจริง ใส่นิเสธเข้าไป มันก็จะมีค่าความจริงเป็นเป็นเท็จทันที หรือถ้า p ประพจน์ p มีค่าความจริงเป็นเท็จ ใส่นิเสธเข้าไป มันก็จะกลายเป็น จริงทันที โอเคไหม แค่นั้นเอง ได้ไหม อันนี้คือนิเสธของประพจน์ ถัดมาเรามาลองดูส่วนที่สำคัญของเรื่อง ตรรกศาสตร์บ้าง เรื่องของตารางเรื่องตารางค่าความจริงของตัวเชื่อม ตารางค่าความจริงอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับมันให้ได้นะ โอเคไหม ซึ่งวิธีการเขียนตารางค่าความจริงคือการหาค่าความจริงทั้งหมดที่สามารถเป็นไปได้ในแต่ละแบบ ซึ่งประพจน์ของเรามีแค่เวลาเชื่อมไปเวลาที่เราเชื่อมประพจน์เราจะมีตัวเราจะมีประพจน์สองประพจน์ก็คือ P กับ Q หรือ Q กับ R หรือ P กับ R อะไรก็ได้มีสองประพจน์เท่านั้นเราจะเชื่อมครั้งละสองประพจน์ โอเคไหมเบื้องต้นเราจะเชื่อมครั้งละสองประพจน์ ถัดมาด้านหมายความว่าค่าความจริงทั้งหมดที่มันสามารถเป็นไปได้คือ เป็นจริงทั้งคู่ เห็นไหม หรือเป็นจริงอย่างใดอย่างหนึ่งเห็นไหมนี่ ถ้าไม่จริงทั้งคู่มันก็อาจจะเป็น เท็จทั้งคู่เห็นไหมหรือมันอาจจะเป็นจริงอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ถูกไหมดังนั้นอันนี้คือลักษณะของค่าความจริงทั้งหมดและเรานำมาเขียนเป็นตาราง เห็นไหมครับดังนั้นดูตัวเชื่อมแรกตัวเชื่อมและ ตัวเชื่อมและเขาบอกว่า เห็นไหมตัวเชื่อมและถ้า P เป็นจริง Q เป็นจริง P และ Q ได้ค่าความจริงเป็นเป็นจริง เห็นไหมถ้า P เป็นจริงและ Q เป็นเท็จ ตัวเชื่อมเชื่อมด้วยและมีค่าความจริงเป็น เป็นเท็จถ้า P เป็นเท็จหรือ Q เป็นเท็จ เชื่อมด้วยและมีค่าความจริงเป็นเป็นเท็จแล้วก็ถ้าเป็นเท็จทั้งคู่ เมื่อเชื่อมด้วยและตัวเชื่อมและก็คือมีค่าความจริงเป็นเป็นเท็จเห็นไหมแค่นี้เองอันนี้เห็นไหมสังเกตดีๆและต้องเป็น จริงกับจริงเท่านั้นถึงจะเป็นจริงที่เหลือเป็นเท็จอย่างใดอย่างมีมีเท็จปุ๊บ เป็นเท็จเลยเห็นไหมอันนี้คือตัวเชื่อมและ ถัดมาตัวเชื่อมหรือ จริงหรือจริง ได้จริง เห็นไหมจริงหรือเท็จ ก็ได้จริง เท็จหรือจริงก็ได้จริง เท็จหรือเท็จได้เท็จนั่นหมายความว่า หรือถ้าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือมี จริงอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นจริง เห็นไหม ถ้าเชื่อมด้วยและ คือต้อง อ่าถ้าเชื่อมด้วยและมีเท็จ คือ เป็นเท็จเลย เห็นไหม ก็คือถ้าเชื่อมด้วยและมันก็ต้องเป็นจริงทั้งคู่เห็นไหมครับถึงจะเป็นจริงได้เห็นไหม ถัดมาตัวที่สามคือถ้าแล้วถ้า P แล้ว Q เห็นไหมถ้าจริงแล้วจริงค่าความจริงได้ได้จริงถ้าจริงแล้วเท็จค่าความจริงก็จะได้ได้เท็จถ้าเท็จแล้วจริงค่าความจริงก็จะได้จริงถ้าเท็จแล้วเท็จค่าความจริงก็ยังคงเป็นเป็นจริงอยู่ดีสังเกตง่ายๆเห็นไหม ให้เราจำแค่ตัวที่ไฮไลท์ ตรงนี้ไว้ก็พอเพราะว่าที่เหลือมันก็จะมีค่าความจริงต่างไปเฉยๆเห็นไหม ถ้าแล้วจะเป็นเท็จมีแค่กรณีเดียวคือจริงแล้วเท็จถึงจะเป็นเท็จเท่านั้นนอกนั้นเป็นจริงทั้งหมดเลยถัดมาสุดท้ายเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ P ก็ต่อเมื่อ Q P ก็ต่อเมื่อ Q จะมีค่าความจริงเป็นจริง เมื่อค่าความจริงของมันเหมือนกัน จะจริงก็จริงเหมือนกันถึงจะเป็นจริง จะเท็จก็เท็จเหมือนกันถึงจะเป็นจริง ถ้าค่าความจริงไม่เหมือนกันเป็นเท็จทันทีแค่นั้นเอง อันนี้คือตารางแสดงค่าความจริง อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องใช้นะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการทำแบบฝึกหัด แล้วก็บอกว่าค่าความจริงของแต่ละประพจน์เป็นอย่างไร เห็นไหม คราวนี้เรามาลองดูที่แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดใน หนึ่งจุดสอง เนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นให้ทำแค่ข้อคู่พอ ย้ำนะครับ ทำแค่ข้อคู่ก็พอ เรามาลองดูตัวอย่างกันบ้าง ตัวอย่างข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจงเขียนประโยคต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์โดยแทน P เนี่ยแทนประพจน์แรก Q แทนประพจน์หลัง โอเคไหม ดูประโยคแรก เขาบอกว่า หก เป็นจำนวนคู่ และ สาม เป็นจำนวนคี่ เวลาที่เราทำโจทย์ลักษณะนี้ให้เรามองหาตัวเชื่อมก่อน นี่เชื่อมด้วย และ เชื่อมด้วยหรือ เชื่อมด้วย เห็นปะถ้าแล้ว อันนี้ไม่มีตัวเชื่อม แต่ว่ามันไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะอธิบายที นี่เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ เชื่อมด้วย ถ้าแล้ว เชื่อมด้วยหรือ เชื่อมด้วยถ้า แล้ว เห็นไหม เชื่อมด้วย ก็ต่อเมื่อ เห็นไหม จะสังเกตดีๆ ข้อสี่กับข้อที่สิบ ไม่มีตัวเชื่อม ถูกไหม แต่หมายถึงอะไร วิว กับน้ำไปดูหนัง หมายถึง ถ้าแยกประโยคออกมาก็คือ วิว ไปดูหนัง น้ำไปดูหนัง ถูกไหม ก็คือวิวต้องไปดูหนัง และน้ำก็ต้องไปดูหนัง ถูกปะ ดังนั้นประโยคนี้เชื่อมด้วย และ ก็คือวิวไปดูหนัง และน้ำไปดูหนัง พูดย่อๆก็คือวิวกับน้ำไปดูหนัง เห็นไหม เหมือนกันกับข้อที่สิบเลย ถัดมาคราวนี้เรามาลองดูว่าแล้วเราจะเปลี่ยนตัวเชื่อมยังไง เห็นไหม ประโยคแรกคือหกเป็นจำนวนคู่ ประโยคที่สองคือสามเป็นจำนวนคี่ ก็แทนได้เลยเป็น P และ Q โอเคไหม เขียนย่อๆพอ ตามปกติจะต้องเขียนบอกด้วยว่าแทน P เป็นประโยคอะไร แทน Q เป็นประโยคอะไร โอเคไหมครับ อันนี้ก็เขียนตอบได้เลยว่า P และ Q ถัดมาอ่ะเราทำบอกเมื่อกี้เราสั่งทำข้อคู่ ฉะนั้นจะเฉลยข้อคี่ ถ้าปลาบินได้แล้วนกจะเป็นสัตว์น้ำ เห็นไหม ถ้าปลาบินได้แล้วนกจะเป็นสัตว์น้ำ ดังนั้นอันนี้ก็คือถ้า P แล้ว Q แค่นั้นเอง ส่วนข้อที่ห้า ศูนย์เป็น x น้อยกว่าศูนย์ก็ต่อเมื่อ x เป็นจำนวนเต็มลบ อันนี้ก็เป็น P ก็ต่อเมื่อ Q เห็นไหม แค่นั้นเองอะ โอเคไหม ได้ไหม อันนี้คือข้อที่หนึ่งใหญ่ ถัดมาข้อที่สองใหญ่ อันนี้ข้อที่สองใหญ่ไม่ต้องทำแล้วกัน เห็นไหม ข้อที่สองใหญ่นี่ไม่ต้องทำแล้วกัน มาดูข้อที่สามใหญ่ดีกว่า ข้อที่สามใหญ่เอ่อ ไม่เป็นไร ข้อที่สามใหญ่เองก็ไม่ต้องทำแล้วกัน โอเคไหมจะเหลือข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งใหญ่ ข้อที่แล้วก็มันนี่ดีกว่า ข้อที่สี่ใหญ่ ข้อที่สี่ใหญ่อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำเหมือนกัน คือให้หาค่าความจริง ของประพจน์แต่ละประพจน์ต่อไปนี้ คือเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญมากในเรื่องนี้ เขาบอกว่ากำหนดให้ A B C เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริง และ x y มีค่าความจริงเป็นเท็จ เขาอยากให้เราหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ ตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า นิเสธ x และ y เราจะมันมีตัวเชื่อมสองอันน่ะ เห็นไหมตามที่เราเรียนมามันจะต้องมีอันเดียวถูกไหมอันนี้มันมีตัวเชื่อมสองอันแล้วเราจะ คิดอันไหนก่อน ถูกไหมเวลาคิดให้เราคิดที่ ถ้าไม่มีวงเล็บ ให้เราคิดที่นิเสธก่อนโอเคไหม ดังนั้นข้อนี้เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์เวลาเขียนคำตอบก็จะกลายเป็นวิธีทำนะ ข้อที่หนึ่งวิธีทำ นิเสธ x และ y เขียนต่อมาเลยนิเสธ x x เนี่ยเป็น เขาบอกว่าให้ x เป็นเท็จถูกไหม y ก็เป็นเท็จดังนั้นจะเป็นนิเสธเท็จ และ เท็จถูกไหมนิเสธเท็จคืออะไร ได้จริงค่าความจริงของมันก็จะเปลี่ยนถูกไหมก็จะเป็นจริงจริงและอะไร y เป็น y เป็นเท็จอยู่เหมือนเดิมดังนั้นจริงและเท็จจริงและเท็จได้อะไรและและและเชื่อมด้วยและต้องเป็น จริงทั้งคู่ถูกไหมนี่เชื่อมด้วยและต้องเป็นจริงทั้งคู่ถึงจะเป็นจริงที่เหลือเป็นเท็จมีเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งถือว่าเป็นเท็จทันทีเห็นไหมดังนั้นประโยคนี้ก็คำตอบของมันก็เป็น เป็นเท็จโอเคไหมอันนี้คือวิธีอันนี้คือข้อที่หนึ่งถัดมาข้อที่สาม อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ ถัดมาข้อที่สามข้อที่สามก็บอกว่า A แล้ววงเล็บเปิด B แล้ว C โอเคไหมใส่ค่าความจริงให้มันเข้าไปเลย B A B C เป็นจริงก็จะกลายเป็นจริงแล้วจริงแล้วจริงถูกไหม จริงแล้วจริงได้ ถ้าแล้วถ้าแล้วเป็นเท็จแค่กรณีเดียวคือกรณีที่จริงแล้วเท็จเห็นไหมถึงจะเป็นเท็จเท่านั้นที่เหลือเป็นจริงทั้งหมดเลยดังนั้นจริงแล้วจริงก็ได้จริงวงเล็บนี้หาในวงเล็บก่อนเหมือนเดิมเหมือนเราบวกลบเลขปกติเลยหาในวงเล็บก่อนดังนั้นจริงแล้วจริงก็จะได้จริงดังนั้นก็จะกลายเป็นจริงแล้ว จริงซึ่งจริงแล้วจริงคำตอบสุดท้ายก็จะเป็นอะไรอีกเหมือนเดิมก็เป็น เป็นจริงแค่นั้นเองเห็นปะคำตอบก็คือเป็นจริงเห็นไหมอันนี้คือข้อที่สาม ถัดมาให้อีกหนึ่งข้อแล้วกันสำหรับข้อที่ห้า ข้อที่ห้าโจทย์บอกว่า A แล้ว x แล้ว y ก็คือจริงแล้วเท็จ แล้วเท็จเห็นไหมจริงแล้วเท็จได้อะไรจริงแล้วเท็จ A เป็นจริง x เป็นเท็จ แล้ว y เป็นเท็จ จริงแล้วเท็จได้ เมื่อกี้เพิ่งพูดไปจริงแล้วเท็จได้ ได้เท็จ วงเล็บนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ เชื่อมกับอีกประพจน์หนึ่ง เท็จแล้วเท็จ เท็จแล้วเท็จได้อะไร เท็จแล้วเท็จก็ได้จริง แค่นั้นเอง โอเคปะ อันนี้คือวิธีทำข้อที่สี่ใหญ่ อันนี้ข้อที่สี่ใหญ่ต้องทำนะ ลองทำดู ทำในวงเล็บก่อน เห็นปะ พยายามทำในวงเล็บก่อน หา ค่อยๆหาดู ไล่เปิดตารางดู จดตารางไว้ก่อน แล้วก็ค่อยนั่งไล่ดูก็ได้ แต่พยายามจำตารางให้ได้นะครับ ถัดมาข้อที่ห้า ข้อที่ห้าใหญ่ ข้อนี้เขาบอกว่าจงหาค่าความจริงของประพจน์เชิงประกอบในแต่ละข้อเมื่อกำหนดค่าความจริงของประพจน์บางประพจน์ให้ อันนี้ เอ่อ เดี๋ยวเราค่อยขยายแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวขยายให้เป็นทำไว้ครั้งหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะเขียนอธิบายไว้ให้อีกทีหนึ่ง หรือไม่เดี๋ยวให้ทำเลยก็ได้ เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง แต่คราวนี้เขาบอกว่าจงหาค่าความจริงของประพจน์ เมื่อกำหนดค่าความจริงของประพจน์บางประพจน์ให้ ข้อนี้เขาบอกว่าอันนี้ทดเลยนะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า P เป็นเท็จ อ่า เป็นเท็จ P เป็นเท็จ เมื่อ P เป็นเท็จ แสดงว่าวงเล็บนี้ทั้งวงเล็บนี้เชื่อมที่เชื่อมด้วยและมีเท็จอันใดอันหนึ่ง เรานับว่ามันเป็นอะไรทันที เป็นเท็จทันที ดังนั้น อ่ะ วงเล็บนี้เป็นเท็จทันที แล้วถ้าวงเล็บนี้คิดต่อนะครับ ถ้าวงเล็บนี้เป็นเท็จทันที เป็นเท็จแล้ว เชื่อมด้วยถ้าแล้วขึ้นต้นด้วยเท็จ ยังไงมันก็เป็นอะไรเสมอ เป็น เป็นจริงเสมอ ถูกปะ เพราะว่าเชื่อมด้วยถ้าแล้วต้องเป็นจริง แล้วเท็จเท่านั้นถึงจะมีค่าความจริงเป็น เป็นเท็จ โอเคไหม โอเคไหม นี่นะ แค่นี้เอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ ตอบได้เลยว่าเป็น เป็นจริง โอเคไหมครับ แค่นี้เอง เห็นปะ อันนี้สามารถทำได้เลย ค่อยๆคิดเฉยๆ เหมือนกับข้อที่สี่ ถัดมาข้อนี้เขากำหนดให้ R เป็นเท็จ อ่ะ เราก็ทดไปเลย R เป็นเท็จ เชื่อมด้วยและ มันเชื่อมด้วยและ เห็นไหม วงเล็บนี้เป็นอะไรไม่รู้อะ แต่ว่ามันเชื่อมด้วยและกับเท็จ เท็จกับและ เชื่อมด้วยกัน ยังไงค่าความจริงของมันก็ต้องเป็น เป็นเท็จแน่นอนอยู่แล้ว เห็นปะ แค่นั้นเอง ค่อยๆ ค่อยๆดูเอา เห็นไหม ข้อนี้เขาบอกว่า Q เป็นจริง เมื่อ Q เป็นจริง P หรือจริง เชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นจริง อันใดอันหนึ่งเป็นจริง ดังนั้นทั้งวงเล็บนี้ก็จะมีค่าความจริงเป็น เป็นจริงทันที เห็นไหม และเชื่อมด้วยถ้าแล้วลงท้ายด้วยจริง ยังไงค่าความจริงของมันก็จะต้องเป็นอะไรเสมอ เป็นจริงทันที เพราะ P แล้ว อ่า เพราะจริงแล้วเท็จเท่านั้นถึงจะมีค่าความจริงเป็น เป็นเท็จ แต่ว่าตัวท้ายของเรา เห็นปะ เป็นจริงแล้ว ดังนั้นค่าความจริงก็เลยเป็น เป็นจริงไปเลย โอเคไหม แค่นั้นเอง โอเคไหมครับ ค่อยๆทำไปแล้วกัน ทำแค่ข้อคู่เหมือนเดิม ถัดมาอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกัน ข้อนี้เขาบอกว่าประพจน์นี้ประพจน์ทั้งหมดเนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จเขาให้หาค่าความจริงของประพจน์ย่อยแต่ละประพจน์คิดยังไงเรามาลองดูกัน วงเล็บเปิดข้อที่หนึ่ง P และ Q แล้ว R มีค่าความจริงเป็นเท็จหมายถึงตัวเชื่อมสุดท้ายตัวเชื่อมตัวสุดท้ายคืออะไรเชื่อมในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนหาค่าความจริงในวงเล็บก่อนถูกไหมแล้วค่อยเอาไปเชื่อมกับ R ดังนั้นตัวเชื่อมตัวสุดท้ายคือ ก็ค่าถ้าแล้วถ้าแล้วเขาบอกว่ามีค่าความจริงเป็นเท็จดังนั้นประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ หมายความว่าอะไรทั้งประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จหมายความว่าวงเล็บนี้จะต้องเป็น เป็นจริงเท่านั้นเป็นจริงและ R ก็จะต้องเป็น เป็นเท็จเห็นไหมเพราะจริงแล้วเท็จถึงจะได้ค่าความจริงเป็นเป็นเท็จเห็นไหมเราก็เขียนลูกศรบอกด้วยเห็นไหมครับ นี่ ถัดมา เรารู้แล้วว่า R เป็นเท็จเห็นไหม R เป็นเท็จถัดมาเชื่อมด้วย P และ Q ต้องมีค่าความจริงเป็นจริงดังนั้นมันเชื่อมด้วยและสังเกตที่ตัวเชื่อมเชื่อมด้วยและ P กับ Q มันจะต้องเป็นอะไร ถ้าค่าความจริงเป็นสุดท้ายต้องเป็นจริงเชื่อมด้วยและดังนั้น P กับ Q ก็ต้องเป็น เป็นจริงทั้งคู่โอเคไหม พอเชื่อมด้วยและต้องเป็นจริงทั้งคู่เท่านั้นถึงจะเป็น เป็นจริงดังนั้นเห็นป่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วคราวนี้เราก็รู้แล้วว่า P เนี่ยเป็นจริง Q เป็นจริงแล้วก็ R เป็นเป็นเท็จเห็นป่ะค่อยๆคิดจากตัวเชื่อม แล้วดูว่าตัวประพจน์ฝั่งซ้ายกับประพจน์ฝั่งขวาจะต้องเป็นอะไรตามตัวเชื่อมนั้นถึงจะมีค่าความจริงตามตัวเชื่อมนั้นเห็นไหมครับดังนั้นเราก็ตอบดังนั้น P มีค่าความ จริง เป็น จริง Q อ่ะเขียนจะได้ไม่ต้องเขียนหลายประโยค เขียนไปเลย P และ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ R มีค่าความ จริง เป็นเท็จ P และ Q มีค่าความจริงเป็นจริง R มีค่าความจริงเป็นเท็จเราก็เขียนตอบแบบนี้ไปได้เลยขีดเส้นใต้เขียนข้อที่สองใหม่ คราวนี้เราลองดูข้อที่ อ่า ข้อที่สี่แล้วกันเดี๋ยวทำข้อที่สี่ให้ดูก่อน Q หรือ วงเล็บเปิดวงเล็บเปิดอีกทีหนึ่ง Q ก็ต่อเมื่อ R หรือ R แล้ว S คำถามคือตัวเชื่อมตัวสุดท้าย คือตัวเชื่อมไหน ตัวเชื่อมตัวสุดท้ายคือตัวเชื่อม Q หรือทั้งวงเล็บนี้ถูกไหมดังนั้นประพจน์ก็จะมี Q กับวงเล็บนี้เชื่อมด้วยหรือ เขาบอกว่ามีค่าความจริงเป็นเป็นเท็จเชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่าต้องเป็นอะไรทั้งคู่เชื่อมด้วยหรือเป็นเท็จต้องเป็นเท็จทั้งคู่ดังนั้น Q เป็น เท็จ และวงเล็บนี้ทั้งวงเล็บตัวเชื่อมอยู่ไหนตัวเชื่อมสุดท้ายอยู่ตรงนี้ถูกไหมก็เป็น เท็จด้วยเหมือนกัน นี่เป็นเท็จเอาเขียนลูกศรให้ด้วย โอเคไหมคราวนี้เรารู้แล้วว่า Q เป็นเท็จ โอเคไหมถัดมา เราบอกต่อว่าสอง สองวงเล็บด้านในมีค่าความจริงสุดท้ายต้องเป็นเท็จมันเชื่อมด้วยหรือเหมือนเดิมแสดงว่าเชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่าสองวงเล็บนี้ก็จะต้องเป็นอะไรทั้งคู่เหมือนกัน เป็น เป็นเท็จทั้งคู่เหมือนกันอันนี้ก็ต้องเป็นเท็จ ต้องเป็นเท็จโอเคไหม เชื่อมด้วยหรือเท็จหรือเท็จถึงจะได้เท็จเท่านั้นถัดมา ดูทีละวงเล็บ Q ก็ต่อเมื่อ R มีค่าความจริงเป็นเท็จ แต่เรารู้แล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่า Q มีค่าความจริงเป็นเท็จเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อดูนี่ก่อนเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ มีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่า Q กับ R จะต้องมีค่าความจริงที่ทำไมกัน ที่ต่างกันโอเคไหมเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อมีค่าความจริงต่างกันถึงจะได้ค่าความจริงเป็นเท็จดังนั้นเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่า Q เราหาได้ตั้งแต่แรกแล้วว่า Q เป็นเท็จดังนั้น R ก็ต้องเป็นต่างกันก็ต้องเป็นจริงดังนั้น Q เป็นเท็จ R เป็น เป็นจริงก็เขียนลูกศรต่อมา โอเคไหมถัดมาวงเล็บนี้เชื่อมด้วยถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นเท็จดังนั้นนี่เราบอกได้เลยว่า R เป็น จริงและ S เป็น เท็จเห็นไหม แค่นี้เอง เห็นไหมไม่ว่าจะจากวงเล็บนี้หรือวงเล็บนี้ R ก็เป็นจริงทั้งคู่แค่นั้นเองเห็นไหมพยายามเขียนให้ตรงพยายามเขียนตัวเชื่อมเนี่ยให้ตรงกับ เห็นปะค่าความจริงส่วนใหญ่มาสเตอร์จะเขียนให้ตรงกับตัวเชื่อมหรือถ้าเป็นค่าความจริงของตัวมันเองมาสเตอร์ก็จะเขียนให้ตรงกับตัวมันเองเห็นปะเราจะได้ดูง่ายหน่อยเวลาที่นั่งไล่คำตอบย้อนหลังโอเคไหมดังนั้นข้อนี้ก็ตอบได้ว่า Q มีค่าความจริง เป็นเท็จ Q และ R Q และ R เป็น เท็จแล้วเออ Q และ S เป็นเท็จสิ Q และ S เป็นเท็จ R เป็น จริงแค่นั้นเองโอเคไหมค่อยๆทำไปเรื่อยๆอันนี้มันคือสิ่งที่เป็นพื้นฐานเลยทุกคนจะต้องพอที่จะสามารถทำได้โอเคไหมครับอันนี้คือแบบฝึกหัด โอเค ย้ำอีกครั้งข้อที่สองใหญ่กับข้อที่สามใหญ่อันนี้ไม่ต้องทำนะเราไปเน้นทำที่ข้อที่สี่กับข้อที่ห้าแล้วก็ข้อที่หกแทน โอเคไหม ข้อที่หนึ่งทำทุกข้อทำแค่ข้อคู่เท่านั้นย้ำอีกครั้งทำแค่ข้อคู่เท่านั้นอันแบบฝึกหัดนี้อาจจะเยอะหน่อยแต่ที่เหลือก็ไม่ค่อยเยอะละ